อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะเหมือนก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันใน mod ของ Divine RPG กันฮะ ก็เป็น mod ที่เพิ่มตัวประหลาดมากมายนะฮะ และมันก็จะมี dimension ต่างๆ นานานะฮะ ให้เราไปผจญภัยกันได้เลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราเข้าไปนะฮะ โอเค ก็จะเริ่มทำการนะ เอาชีวิตรอดกันใน part แรกเลยละกันนะในคลิปนี้ ก็เออ มันจะมีตัวประหลาดนะฮะ แถวนี้หรือเปล่า ต้องไปดูอ่ะ ผมเจอมันเป็นฟักทองตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ แต่ต้องลองไปดูว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้นะ เป็นฟักทองอ่ะ นี่ฮะ เป็นฟักทองแปลกๆว่ะ มีเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ นี่มันเป็นนี่นี่ว่า เป็น pumpkin spider นะฮะ โอ้โหยตัวแปลกๆอีกแล้วฮะ ไอตัวนี้ ตีแรงด้วยนะ ตีโคตรแรงเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ กินก่อนแล้วกัน มาเข้ามาเลยเพื่อน เราตีมันในน้ำแล้วกัน โอเคฮะ อย่าให้มันขึ้นบกได้อะ มาเข้ามาเข้ามาตีไป เอาไม่ถึงดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตีเข้าไปฮะ เออ โอ้โห เลือดตั้งห้าสิบเลยเหรอ เฮ้ย ทำไมมันเลือดมันเยอะจังเลยอะ mod อันนี้ นะฮะ โอ้มันเลือดโคตรเยอะเลย อย่าเพิ่งมานะด้านหลังนะฮะ ตีไปก่อนละกัน ตีไป เข้าห้า damage นะ ดาบหิน เออ ขึ้นมาเลย ตีไปฮะ เราตอดเลือดแบบเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ ขึ้นมาไหม เดี๋ยวกินแป๊บนึงนะ ด้านหลังนี่เหมือนจะมีตัวอะไรมาไม่ไม่มีดีกว่า โอเค มันขึ้นมาละ ตอนนี้ เข้ามาเลยเพื่อนมา เข้ามาเลย นาย เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย อีกแล้วฮะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีไซคอบด้วยฮะ เออ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่านไม่ออก ไปก่อน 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 วิ่งก่อนละกัน อย่าตามมาดิ พวกนายอ่ะ โห มาแล้วฮะ ไอ้ pumpkin spider ปิดประตูแป๊บนึง เออ มันเข้ามาไม่ได้อะมัน มันปีนขึ้นไปแล้ว แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรเนี่ย เอาเฮ้ย มันเสียเลือด <laughs> เดี๋ยวกันนะ เราเปิดประตูตีแล้วกันนะ มาเป้า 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 เราล่อมาไกลๆก็แล้วกันนะ โอเคมา ตรงนี้มันมีหญ้าเยอะอ่ะ มันชอบตีโดนหญ้า ตรงนี้แหละ ตีไปฮะ โอ้โหไม่โอ้โหมันตีโคตรแรงเลยว่ะ โอ้โหมันตีอย่างแรง เฮ้ย ไซคอบ โอ้โห มันเกิดอย่างเยอะเลย เฮ้ย อย่านะ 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 อย่า อย่ามาตีนะ มาตีปะเนี่ย มันดุป่าวะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ดุแน่ๆ ไอ้ pumpkin spider เนี่ย ตีแรงด้วยฮะ โอเค เฮ้ย ไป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  ดูเหมือนมันจะไม่ตีแล้วนะ มันไม่ดุนะฮะ ไซคอบ เออ ดีว่ะ มาเข้ามาเข้ามา ตี เออ ผมเกือบตายแล้ว แต่ต้องรีเลือดอ่ะ กินแป๊บนึง มันทันปะเนี่ย มันวิ่งไวอยู่นะ ไปก่อน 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 มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ตีเข้าไป เย้ย มันตีไม่โดนอ่ะ มันตีโดนหญ้า เออ drop เป็นอะไรเนี่ย เป็น pumpkin เหรอเนี่ย โอเคฮะ มัน drop เป็น pumpkin ว่ะ แล้วก็ไซคอบนี่เต็มเลย ตรงนี้ เป็นยักษ์ตาเดียวนะ มันใจดีมากเลย มันไม่ตีเหรอฮะเนี่ย เฮ้ย นาย นายโคตรใจดีเลยเพื่อน ไม่ตีเราฮะ เออ ดีว่ะ โอเคฮะ โอเค ม็อบนี่คือดีมากเลยไอ้ยักษ์ตาเดียวนี้ถ้าเกิดเป็นม็อบอื่นนะเช่น Ice and Fire นี่มันจับเรากินแล้ว <laughs> นะฮะแต่ว่า mod อันนี้ Divine RPG นี่แบบ นะ ไม่ตีเรานะ ถ้าเกิดเราตีมันมันน่าจะตีเรานะฮะเหมือนแบบเหมือนหมา แต่ว่าตอนนี้คือผมจะหาเป็นนะเนี่ยเป็นถ้ำนะ เป็นถ้ำที่มันแบบลึกๆอ่ะตรงนี้ใช่ปะเนี่ยลึกปะเนี่ยอยากหาเหล็กแล้วฮะตอนนี้เพราะว่าเนื่องจากชุดเกราะไม่มีฮะ ต้องการสักดาบเหล็กกับชุดเกราะก็พอแล้วฮะ เออตรงนี้มืดมากเลยปักไฟก่อนแล้วกันเอามันทางตันปะเนี่ยไม่ใช่ดีกว่ามีทางไปฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องขุด โอเคแล้วก็ไปฮะ เฮ้ยนี่ไงเหล็กเจอเหล็กแล้วสุดยอดไปเลยมารีบขุดรีบขุด ขุดไปขุดไปขุดไป นะฮะ ช่วงนี้ผมก็แบบเหนื่อยมากนะถ้าเกิดภาคมันไม่สนุกก็ขอโทษกันด้วยกันนะฮะมันโคตรเหนื่อยเลยฮะโอเคขุดมาขุดมาขุดมา เอาเหล็กมาเยอะๆเลยเฮ้ยตรงนี้เหล็กเยอะว่ะสุดยอดฮะ แล้วก็เอามาอีกแล้วกันเรื่อยๆฮะ ใน mod อันนี้ mod นี่คือมันมีพวกอาวุธดาบเทพๆนะฮะแล้วก็มีพวกธนูธนูเทพๆอยู่เต็มเลยฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ craft แบบไหนนะฮะมัน craft ยากแน่ๆเลย มันต้องจะแร่แบบพิเศษอะนะฮะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้อ่ะคืออะไรเนี่ยมีหลุมนะฮะ เออตรงนี้เป็นถ่านหินด้วยจัดไปฮะ ถ้ำลึกไปเนี่ยมันชอบแบบถ้ำตันๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยฮะอยากเจอ ravine อ่ะถ้าเกิดเจอ ravine แบบมันจะง่ายดายฮะมันหา diamond ได้ง่ายไงพวก ravine แล้วก็เอาเหล็กมาก่อนแล้วกันนะฮะขุดไป อืมผมต้องหาพวก ravine ว่ะถ้าเกิดมันไม่เจอ ravine นี่แบบมันไม่ได้ของดีนะฮะผมก็ขี้เกียจขุดลงไปด้วยไง มันจะเสียไอ้ pickaxe อะนะฮะผมก็ไม่อยากจะเสียไงต้องแบบ craft เป็น pickaxe เหล็กมาอีกฮะ ตรงนี้มีเหล็กอีกปะเนี่ยต้องการเหล็กอีกเยอะๆนะฮะ ณตอนนี้ แล้วตรงนี้อะ ขุดมืดเฮ้ยนี่มันแร่อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแร่ของ mod นะฮะ ขุดไม่ได้ด้วยต้องใช้ pickaxe เหล็กแน่ๆโอเคฮะ แต่ต้องกลับไป craft เป็น pickaxe เหล็กซะแล้วนะฮะโอเค มา craft เลย craft เลยนะฮะเออ เรามีเราต้องการเตานะฮะเพื่อมาหลอมเหล็ก มามามา ชึบ ได้มาแล้วฮะเตาแล้วก็เอาวางตรงนี้เลย แล้วก็เอาถ่านหินใส่เข้าไปแล้วก็เอาเป็นเหล็กอันนี้ใส่เข้าไปรอให้มันเผานะฮะ นั้นก็ขอเดินสำรวจดูแถวนี้ก่อนละกันรอให้มันเผาอ่ะมันจะมืดแล้วนี่หว่าในเกมอ่ะ จะต้องปักไฟก่อนละกัน เดี๋ยวมีตัวแบบแปลกๆดุๆมาเกิดแถวนี้ไม่เอานะฮะยกเว้นไซคอปคือว่าไซคอปมันไม่ดุไงเออ ตรงนั้นคือตัวอะไรวะเนี่ยสีชมพูนะฮะ น่าจะเป็นปูหรือเปล่านะเป็น crab นะฮะเป็นปูนี่ไง เออมันจะมี king crab นะฮะแต่ว่าน่าจะเกิดยากอยู่เหมือนกันนะ king crab นะฮะเป็นแต่ crab ธรรมดาว่ะ มันจะ drop ของไม่ได้กับเราฆ่าไม่รู้นะฮะผมต้องลองแล้วมันต้องทดสอบดูนะฮะว่าจะ drop ของหรือเปล่าโอเคนะ นั่นก็จะลองตีมาดูแล้วกันนะฮะตีไปโอ้โหมันตีแรงว่ะ โอ้โหแม่ง mod นี้ ทุกตัวแม่งตีแรงหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยแม่งตีเจาะเกาะนะตี ตีแต่ผมก็ไม่มีเกาะไงตอนนี้เพียวๆตัวเพียวๆไปแล้วไม่อยู่แล้วฮะมันตีโคตรแรงเลย โอ้แม่งตีแรงมากกว่า crab นะปูแม่งตีแรงเกินอ่ะ มันมันตามมาด้วยโอ้มันตามมาด้วยอย่าเพิ่งตามมาสินาย ซอมบี้ก็มาฮะ ผมว่าซอมบี้น่าจะแบบไม่น่ากลัวหรอกนะฮะปูแม่งน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกอะซอมบี้แบบตัวแบบกระจอกมาเลยเนี่ยซอมบี้ไปตีโคตรเบา ปูแม่งตีแรงอะ เออแล้วไอ้นั่นมันยังอยู่ในน้ำอะ มาครับซอมบี้มาแล้วไอ้ตัวนี้มาผมกลัวปูมากกว่าซอมบี้อีกอะตอนนี้ต้องระแวงปูนะฮะ ปูแม่ง หนีบเจ็บ <laughs> หนีบเจ็บมากเฮ้ยซอมบี้อะไรเนี่ยตีไป ตีไปตายเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยปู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 มาแล้วปูมาแล้ว เข้าบ้านแป๊บหนึ่งนะนี่ปิดปิดประตูเลยฮะ เพิ่งปูตีแรงมาก โอ้ my god ได้เหล็กมาแล้วฮะมาเราเจอเดี๋ยวเจอกันแน่นะฮะมาเอาเหล็กมาก่อนละกันเอาเป็นดาบดินะฮะเอาเหล็กอะไรล่ะเอาดาบเหล็กมาก่อนละกันนะโอเคมา ครับแบบนี้เลยฮะดาบเหล็กชึบชึบโอเคเอามาเลย คอยแบบคุยกันได้หน่อยฮะตอนนี้ แล้วก็ craft เป็น pickaxe เหล็กด้วย craft มาฮะ craft มาเลย จัดไปเอามาตรงนี้เลย แล้วก็ต่อไปคือจะไปตีมันฮะแต่ว่า ชุดเกราะนี่มัน craft ได้ยังเนี่ยโอเคน่าจะยังไม่พอนะ ในการ craft ชุดเกราะนะฮะต้องการอีกอะเหล็กอะ เดี๋ยวต้องไปตีปูฮะ ตีปูไต่ <laughs> ตีปูไต่กัน เอามันหายไปแล้วฮะปูอ๋ออยู่นี่ดีกว่าโหแม่งสีแบบชัดเจนมากนะฮะหวัดดีปู เอ้ยซอมบี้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 จะเอาเหรอซอมบี้ตีฮะมันเข้ามาไม่ได้ว่ะเฮ้ยโคตรดีเลยเวอร์ชันนี้ ตีเข้าไปเออตายเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ปูวะปูแม่งเลือดโคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเลือดแต่สี่สิบเฮ้ยมันเข้ามาได้นี่หว่าเอ้ย ปั๊บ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 ตีตีโหมันตีแรงอ่ะโอ้โหมันตีแรงเกินนะมาถึงก็ตายนะฮะโอ้เปิดมาคลิปแรกก็ตายแล้วนะ อี พี แรก <laughs> อะไรกันเนี่ยมึงปูตีแรงอ่ะนี่ไงซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ดูแบบตีเบากว่าอีกฮะเนี่ยซอมบี้ตีโคตรเบาเออตายไปเลยฮะ มา ปูไต่มาดีปูไต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยนายนายแกตายแล้วนะนายเออ นี่ไงนี่ไงล่ะไม่ drop ของด้วย drop แต่เวล โอ้โหแม่งไม่คุ้มอ่ะแม่งตายไปหนึ่งรอบแล้วเนี่ยมีจุดตาย โอเคมา เออครับชุดเกราะแล้วกันตอนนี้คือแบบไม่ไหวแล้วฮะ ไม่ไหว ปูแม่งตีเจ็บมาก เอ้ยมันคราฟแบบนี้แบบนี้เฮ้ยทำไมมันดีเลยอ่ะ อย่าแหลกสิ <laughs> โอเคอะเอามาเลยแล้วกันชุดเกราะ ได้มาแล้วแล้วก็เออโยนนี่ทิ้งแม่งเลยโอเคฮะเอ้ยกดพิษเออใส่ไปเลยเออเรียบร้อย แต่ว่าไม่มี <laughs> ของยังไม่ครบเซตเลยฮะชุดเกราะ ตอนนี้ก็มืดอยู่นะฮะ เออเราจะทำการนะฮะ delete ไอจุดตายแล้วกันมันเกะกะมากโอเคนั่นก็ลบทิ้งไปเลยเรียบร้อย โอเคฮะ เออต้องรอให้มันเช้าอ่ะตอนนี้นะฮะวางแม่งเลย มาเราจะมาขุดเอาแร่อันนี้แล้วกันนะฮะ เฮ้ยมีเยอะปะเนี่ยมันคือแร่อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคนั่นก็เอามาก่อนแล้วกัน มันน่าจะทำพวกดาบไม่ก็ชุดเกราะได้ปะไอ้แร่นี้จาก mod ของ Divine RPG นะฮะ โอเคนั่นก็เอามาเลยแล้วกันเรียบร้อยนะฮะ ลมที่บ้านนี่ก็พัดแรงมากอะแถวบ้านผมว่าลมพัดแบบโคตรแรงนะฮะ เออ เดี๋ยวขอดูดิมันครับอะไรได้นะ เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ฮะเดี๋ยวกันนะนี่ไงดูสิ อันนี้คือดาบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดาบแบบเทพๆเต็มเลยว่ะ นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้กรีนอันนี้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะมันชื่อว่า R E อะไรที่อย่างหนึ่งนี่ปะนี่ไง มันเป็นดาบอันนี้ฮะ damage ห้า damage ห้าเองอะ เป็น damage โคตรน้อยเลยว่ะอันนี้ ไม่คุ้มอ่ะนะฮะดาบอันนี้ damage อย่างน้อยเลย โอเคกลับดีกว่า อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย มันเป็นดำๆมันเหมือนเป็นลาวาปะ ลาวาที่มอดแล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้นะนี่คืออะไรผมว่าลงไปตายแน่ๆเลยว่ะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงอะไรแถวนี้นะฮะเป็นเสียงแบบงืดๆอะ <laughs> นะฮะใต้ตรงนี้เลยอะ แค่ขุดไปขุดไปขุดไป ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เป็นถ้ำนี่หว่านี่ฮะมันคือตัวไอ้ creeper ชิบชิบหายแล้วอือหือ ตายอีกแล้วฮะ โอ้ โอเคนั้นก็จะทำการ warp กลับไปที่จุดตายแล้วกันเพราะมันสามารถ warp กลับไปได้นะฮะก็คือนี่เลย โอเค มาเฮ้ยเอา แบบแป๊บหนึ่งนะเหมือนจะมีตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยมันคือตัวอะไรเนี่ยเป็นแบบแสงฟุ้งๆอ๋อมันคือนกเหรอเฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ skeleton skeleton อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โหแม่งตรงนี้อะไรเนี่ย <laughs> ตรงนี้แบบ โคตรอันตรายนะฮะเดี๋ยวก่อนนะตีมันโตไหมเนี่ยโอเคตี ตีไปเลย โหแม่งยิงแรงอ่ะ ยิงแรงมากเลยเพื่อนตายไปเลยฮะ โอเคปักไฟไว้ เฮ้ยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่ไง มันเหมือนเป็นนกหรือเปล่าตัวนี้ <laughs> ไม่รู้ฮะมี creeper ด้วยด้านหน้าโคตรเกลียดอะ creeper แม่งเอ้ยทำผมตายฮะแต่ก่อนนะซอมบี้แต่ขอเก็บซอมบี้ก่อนแล้วกัน ตีไปตีไปตีไปอย่าอย่าเข้ามาเพื่อนโคตรมืดเลยฮะ ปักไฟก่อน เออแล้วก็ creeper creeper ตีไม่ถึงว่ะเฮ้ยมันตีผมปะเนี่ย เสียงมันแบบเหมือนเหมือนมือถือสั่นนะแบบ <laughs> นะฮะ เอ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามา เอาบล็อกต่อตัวไปแม่งเลย โอเคมาฮะ มาเลยเจ้า creeper นะโคตรโคตรแค้นอ่ะแค้นมาก ตีไปแล้วก็ถอยตีแล้วก็ถอยนะฮะเอออย่าอย่าอย่าระเบิดนะเพื่อน เอาเฮ้ยผมไปตีโดนมันว่ะเฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหมันตีโคตรแรงเลย ตัวอะไรวะเนี่ย มันตีโคตรแรงเลยฮะ mod อันนี้ ผมมันยากว่ะยาก <laughs> ยากมากฮะ mod อันนี้ เฮ้ยมันตีผมปะเนี่ย มันเหมือนจะไม่ตีแล้วฮะโอเค ผมขอตี creeper ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกันนะ creeper ผมกลัวไปตีโดนมันว่ะมัน splash damage อะโอเคขอ <laughs> ปิดมันแม่งเลยกันโอเคปิดปิดปิดต่อบล็อกต่อบล็อกตรงนี้ชึบแล้วก็ตรงนี้โอเคปิดปิดปิดไปเลย <laughs> ปิดไปเลยฮะโคตรอันตราย damage มันโคตรแรงอ่ะ มีแบบเป็นออร่าเลยนะ นี่ไงตายไปเลย creeper แล้วก็เหลือแต่ <laughs> เหลือแต่นายแล้วเพื่อน มันตีได้ไหมเนี่ยตีฮะตีไปเอ้ยได้ว่ะได้ได้ได้เอ้ยตีเข้าอยู่โอ้โหเลือดร้อยหนึ่งเหรอ โอ้โหแม่งเลือดร้อยหนึ่งนะฮะ มันจะตายให้ปะเนี่ย ตีแบบรัวๆเออตีแบบฟรีๆอ่ะงานนี้นะฮะ damage คือมันตีใส่ผมโคตรแรงอ่ะไอตัวเนี้ย ตีไปฮะตีไปเลยเรื่อยๆอ่ะ เราทำ damage เรื่อยๆนะฮะเรียบร้อยตายเออ เก็บมาฮะมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร healing อะไรสักอย่าง stone นะฮะมันทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเก็บไปก่อน <laughs> แล้วกันนะฮะโอเคแม่งตายสองรอบแล้วในคลิปนี้นะฮะ จี จี เลย โอเควางไฟไปฮะ ตรงนี้มีถ่านหินแล้วก็มีเหล็กด้วยนั่นก็ขอเหล็กเลยแล้วกันนะฮะโอเคเอามาเลย ขุดไปเลยนะฮะขุดไปขุดไปขุดไป <laughs> โอ้วันนี้แบบตายแบบนะรัวๆเลยฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วแล้วก็ขอถ่านหินด้วยแล้วกันเอาทำเป็นคบเพลิงแล้วก็เอาเป็นแบบเชื้อเพลิงนะฮะในการทำอาหารแล้วก็หลอมเหล็กเออ ขุดมาเลยขุดมาเลย ตรงนี้ก็ด้วยนะฮะ โอเคเอามาเอามามา เอามาให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบอะคลิปนี้ก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดใครเข้ามาดูใหม่นะโอเคฮะ ก็ถ้าเกิดคุณชอบการพูดแบบนี้นะฮะเออก็กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เอามาเอามามา แล้วก็อีกอันหนึ่งไม่เอาแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจขุดแล้ว <laughs> ขี้เกียจขุดแล้วฮะโอเคกลับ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 บ้านดีกว่าตอนนี้นะฮะ มันยังมีอีกว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นทางมืดเลยฮะมืดตึ๊บเลย มีของปะเนี่ย เอ้ยเหล็กโอ้โหตรงนี้เหล็กเต็มเลยสุดยอดเอามาเอามามาต้องการเหล็กเยอะๆนะฮะ เอาไปทำเป็นชุดเกราะแล้วก็ดาบต่างๆนานามากมาย ขุดมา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  เออเก็บไว้เก็บเรียบร้อยฮะ แล้วก็ทางนี้อ่ะมีเป็นดินด้วยฮะ มีเป็นถ่านหินว่ะนั่นก็ไม่เอาแล้วกันโอเคฮะเรากลับที่เดิมแล้วกันตรงนี้ นะฮะ เออแล้วทางงู้นน่ะ เหมือนจะมีทางไปอีกฮะทางนี้โอเคฮะมันต้องลองไปดูเออ ไปกันเลย เฮ้ยเหล็กนี่หว่า เฮ้ยเราเห็นนะเพื่อน เราเห็นนะเพื่อนด้านหน้าตัวเขียวๆอ่ะ ไอ้ creeper <laughs> โคตรเกลียดนี่ไงเจอแล้วมาดีนายนี่ไงตีมาฮะตีมาเลยเฮ้ยอย่าอย่าระเบิดนะ ตีไปไม่โดนโอเคหก damage ฮะ ตี แค่ทีเดียวเออตายเรียบร้อย แล้วก็มาขุดเหล็กอย่างสบายใจได้ <laughs> นะฮะ ขุดมาขุดมาขุดมาเออ มีอีกกว่าตรงนี้เหล็กโคตรเยอะ บอกเลยฮะเหล็กเยอะมาก โอเคเก็บเก็บ ตรงนี้เอ้ยมีแร่อันนี้อีกแล้วเอามาฮะ มีแค่สองบล็อกเองอะ <laughs> มันโคตรน้อยเลยว่ะ โอเคฮะนั้นก็จะทำการหลอมละกันอันนี้เลยเก้าบล็อกเองฮะได้มาแค่เก้าบล็อกเอง มันหายากกว่าไอ้แร่สีส้มๆมันนั่นน่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ฮะครับเป็นโต๊ะ เผาอีกสักโต๊ะหนึ่งแล้วกันโอเคเอามาฮะ เอามาเลยแล้วก็วางไว้ตรงเอ้ยหน้าจอสปินโอเคตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็เอานี่เผาไปฮะเหล็กเผาไปแล้วกันเรียบร้อย แล้วผมค่อยสร้างบ้านแบบนอกรอบแล้วกันนะ แค่มันแบบใหญ่ขึ้น <laughs> ตรงนี้คือมืดมากอะโคตรน่ากลัวเลยนะฮะ มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าไอ้ไซคอปเมื่อกี้นี่คือมันหายไปไหนอะตอนต้นคลิปคือมันมีเยอะมากเลยฮะ น่าจะ respawn หรือเปล่าไซคอปนะฮะ เออแล้วทางตรงเนี้ยมีตัวแปลกๆปะเนี่ย เออด้านหน้านั้นตัวอะไรหรือเปล่านะฮะตรงนู้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเห็นตัวอะไรอยู่ ตรงนี้มันถือ pickaxe ด้วยหรือเปล่าน่ะ แต่แป๊บนึงนะ มันเหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะด้านหน้าเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยมันถือมันถือ pickaxe เหล็กนะฮะเฮ้ยมันคือซอมบี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยปั๊บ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 มันชื่อว่าไมนะฮะ miner มันเป็นคนขุดเหมืองอะที่เป็นซอมบี้นะฮะนี่ไงแต่ขอไฟก่อน นะฮะนี่ <laughs> ดูหน้ามันนะ หน้าแบบเหมือนเหมือนสตีฟเลยว่ะเออ สวัสดีฮะ นี่ไงตีไปเลยแล้วกันนะฮะ ถือเป็น pickaxe เหล็กด้วยตีไป มันจะมีโอกาส drop นะฮะไอ pickaxe อันนี้ที่มันถืออะแต่ว่าโอกาส drop คือน้อยมากนะฮะ มาเข้ามาเข้ามาเออตีไปเลยฮะ มันเลือดเยอะทุกตัวเลยว่ะ mod อันนี้ เลือดแบบ สี่สิบ up นะฮะโอเคตีตีเฮ้ยมันตีไม่โดนเย้ยมันตีโคตรแรงอีกแล้วนะฮะตีแรงมากถอยแป๊บนึง โอเคมา พอได้อยู่ฮะตรงนี้ ตีไปเลยสี่เข้าแค่สี่ damage อะดาบเหล็กอะเฮ้ยทำไมมันเข้าน้อยยังอะเนี่ย สี่ damage อือหือ drop ปะไม่ drop นะฮะ โอเคแม่งเช้าแล้วตอนนี้เออ มันโคตรมืดเลยฮะ แล้วก็ไปดูต่อแล้วกัน ผมต้องการหาแกะไงต้อง <laughs> ทำเป็นเตียงนะ ยังไม่เจอแกะเลยว่ะ เฮ้ยทำไมแกะมันหายากอะ ตรงนี้ก็ไม่มีแกะ มี มีแต่ไก่ ไก่เต็มเลยฮะ เออ แกะ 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 แกะอยู่ไหนเนี่ย หาแกะไม่เจอ ฝั่งนู้นนะ มีแต่ปู ปูไต่ ตีแรงมาก โอเคฮะ มี king crab ปะเนี่ย น่าจะไม่มีฮะ king crab มันหายากกันเลย ผมไม่ตีมันหรอก <laughs> ไม่ปูแบบตีแรงฮะ ตรงนู้นน่ะ ไอ้นี่แกไอ้ miner ฮะ ถือเป็น pickaxe ไม้ดีกว่า <laughs> นะฮะ เออ มาดิ ตี ตี ตีไม่โดนฮะ อุ้ย กดไม่โดน โอเค ได้อยู่ตีไป มาเข้ามาเข้ามาโอ้โห มันตีแรงนะฮะ ตีไป ตี สี่ damage เข้าโคตรน้อยเลย โอเคฮะ เฮ้ย เออ เรียบร้อย ตาย ติดไฟด้วย โดนพระอาทิตย์เผานะฮะ โอเค ลิ้นละพันกันแล้วเดี๋ยวแหละ แล้วก็ตรงนี้มีซอมบี้มันอะตรงนู้นอะ เฮ้ย ทำไมแกะมันหาไม่เจอละเนี่ย เฮ้ย แกะอยู่ไหนนะฮะ ตรงนี้มีแกะ เฮ้ย มันไม่ใช่แกะแล้วไอ้ตัวนี้ ไอหานี่ดีกว่า ไอ้ที่มันชอบอยู่ในดินอะเฮ้ย ไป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  มาเข้ามาเข้ามา มันตีแรงแบบทุกตัวเลยว่ะ มาตอนนี้ แป๊บนึงนะ ถอยแป๊บนึง ถอยแป๊บนึง ขอตั้งหลักแป๊บนึง มาเข้ามาเลยเพื่อน มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ตีไปฮะหก damage เออ ได้อยู่เรียบร้อย drop ของด้วย มันคืออะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคหาแกะต่อแล้วกัน ยังไม่เจอแกะแล้วมันแกะมันหายากจังวะ เฮ้ย นู่นไงล่ะ เจอแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย กว่าจะหาเจอนะแกะ ต้องการแกะสีขาวนะ เอ้ยสามตัวพอดีเลยว่ะโหแม่งโคตรจะ perfect นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หน้าจอมัน spin อีกละ มา มาตามไปตามไป อย่าหนี อย่าหนี โอเค เก็บมา เก็บมาฮะ โอเคได้ละ ก็ตัวนี้ตี ตี เก็บเก็บ แล้วก็เออตีตีเข้าไปวิตีสิ เออ เรียบร้อยตายนะฮะ แล้วตรงนี้คืออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นถ้ำป่ะตรงนี้นะฮะ เออ ขอไปดูหน่อยสิ torch ผมไม่มีดีกว่าเอา torch หมด ไม่ โอเคฮะ โอ้โหแม่งมืดตึ๊บเลย <laughs> มืดตึ๊บเลยฮะ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ แต่ก่อนนะแต่ค่อยมาสำรวจที่หลังละกัน โอเคฮะ แต่ขอต้องทำการ mark จุดไว้ก่อนละกัน ตรงนี้คือเป็นเหมืองนะฮะ New Waypoint แล้วก็เออตั้งชื่อนะฮะ อันนี้ ชื่อว่า M I N E แล้วกัน Mine นะฮะ เหมือง โอเค ไอคอนเป็น pickaxe แล้วกัน เรียบร้อยฮะ แล้วก็ warp กลับไปที่บ้านแล้วกัน โอเค warp ไปเลย เรียบร้อยฮะ เออ แล้วก็อันนี้เผาเหล็กนะฮะ ได้มาอีก สามสิบสอง อัน แล้วก็เออ อันนี้อีก เก้า อันฮะ เป็นแร่นี้ มันทำเกาะได้ปะเนี่ยไอ้แร่เนี้ย มันต้องลองดูอ่ะ โอเค ลากมาฮะ ทำหมวกดิ เฮ้ย ทำได้ด้วยฮะ แต่ว่าผมจะยังไม่ craft นะ ผมจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าแร่มันหายากนะฮะ แร่มันหาโคตรยากอันเนี้ย โอเค แล้วก็มันมีชุดเกราะด้วยว่ะอันนี้ฮะนี่ไง เออ ชุดเกราะก็ อาจจะดีอยู่ละมั้งอันนี้เดี๋ยวค่อย craft ที่หลังแล้วกันมันไม่พอนะฮะ เอาเป็นของเหล็กก่อนแล้วกันนะตอนนี้โอเคมาฮะ craft เป็นชุดเกราะเหล็กก่อนแล้วกันช่วงนี้ จะต้องไปฟาร์มอีกเยอะเลยนะฮะ ผมอาจจะฟาร์มนอกรอบก็เป็นได้นะ ทำเป็นเอ่อกางเกงแล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นหมวกนะฮะเฮ้ยตรงนี้อีกอันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกดไปสิเอ้า โอเคฮะ เอามามา craft มาเลย แล้วก็ขาดเป็นเอ่อกางเกงเฮ้ยรองเท้าไม่ได้กางเกงนะฮะเออพูดผิดพูดผิดโทษที เอามารองเท้ามาฮะ เรียบร้อยแล้วก็กดใส่เลย ชึบชึบ ชึบสิเออชึบเรียบร้อยเต็มฮะครบเซตแล้วตอนนี้ชุดเกราะเหล็กครบเซตแล้ว แต่ว่า mod นี่คือมันก็ตีแรงอยู่ดีอะมันต้องใช้ชุดเกราะของ mod มันเลยอะมันถึงจะป้องกันได้อยู่นะ เดี๋ยวขอทดสอบกับเจ้าไซคลอปตัวนี้หน่อยละกันนะฮะหวัดดีนายไซคลอปเราขอตีหน่อยตีไม่โดน โอเคฮะตีไปเฮ้ยมันกดตีไม่โดนโอเคโดนแล้วฮะ ผมมันเลือด เลือดโคตรเยอะตีตีมันตาแดงด้วยฮะ อุ้ยโคตรน่ากลัวถอยก่อนละกันมันตีแรงอยู่เหมือนกันนะ มันตีแบบเกือบสองหัวใจเลยฮะมันตีโคตรแรงเลยว่ะโอเคเรียบร้อยตายนะฮะ เออมัน drop ของด้วยมันคืออะไรเนี่ย มันคือ Cyclops Eye อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเค ก็ถือว่าได้อยู่ละมั้งโอเคฮะ ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะในคลิปนี้โอเคก็ถ้างั้น สำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย